คำกริยาในภาษาเกาหลีที่ใช้บ่อยมากๆเลย EP ที่ 2 นะคะ ทุกคนดูตามนี้ได้เลยค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่า 들어요 들어요 แปลว่าฟังหรือถือก็ได้นะคะ ถ้าฟังเนี่ยจะมาจากกริยา듣다แต่ว่าถ้าเป็นถือเนี่ยจะมาจากกริยา들다นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมาจากรากคำที่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าผันรูปโยงมาแล้วได้เป็น들어요เหมือนกันนะ ต่อไปนะคะคำที่2 웃어요 웃어요 ยิ้ม คำที่3นะคะ 타요 타요 ขึ้นหรือโดยสาร คำที่4 놀아요 놀아요 เที่ยวเล่นหรือว่าเล่นนั่นเองค่ะ คำที่5 찾아요 찾아요 หาหรือว่าถอนใช้กระถอนเงินได้นะคะ คำที่6 걸어요 걸어요 เดิน คำที่7 놓아요 놓아요 วาง คำที่8 골라요 골라요 เลือกนั่นเองนะคะ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีก็